ทุกคนเรากำลังจะออกไปแบบชิลๆเห็นสระว่ายน้ำของโรงแรม Loft Residence นี่ฮะ ตรงนี้วาสิถีซิตี้นะฮะทุกคนเดี๋ยวกลางคืนเราจะมานั่งตรงนี้ไหมมานั่งทำคอนเทนต์ตรงนี้ทุกคนเลิศมาก เราอยากให้โลกรู้ว่าโรงแรมเลิศหรูบูติกที่ข้างในมีอ่างจากุชี่ด้วยทุกคนแบบ perfect มากเลยอ่ะทุกคนเราดูน้ำเสียงสิทุกคนจ๋าเรามีความสุขมากอยากให้โลกรู้ว่าเรามีดีที่สุพรรณที่เนี่ยฮะเดินออกไปก็จะตรงข้ามกับบขสจะเลี้ยวซ้ายขวาดีทุกคนถ้าขวาไปเป็นหอคอยบรรหารถ้าซ้ายจะเป็นหอนาฬิกาบรรหารแจ่มใสทุกคนอุ้ยเกือบจะเดินชน นะฮะกระจกนี่ฮะทุกคนตรงนี้เลยนะฮะ เดี๋ยวเราจะเดิน นี่ฮะ อุ๊ยอากาศอุ่นเลยนะออกมาปั๊บอันนี้ประมาณ สี่ห้า โมงนะฮะทุกคนดอกราชพฤกษ์นั้นคือบขส นี่คือเนี่ยฮะ ติดกันเลยเนี่ยฮะ วาสิฏฐีซิตี้โรงแรมหรู อาหารเช้าเลิศมากเราไปทางนี้ดีกว่าเนาะทุกคนเลี้ยวซ้ายออกจากโรงแรมเลี้ยวซ้ายซึ่งจะเป็นหอคอยเอ่อหอนาฬิกาหอคอยเราค่อยไปพรุ่งนี้ดีไหมทุกคนเราต้องพาชมเมืองก่อนนะฮะ นี่ฮะชมเมืองบรรยากาศตอนยามเย็นสีเหลืองอร่ามทุกคน เลิศมาก อุ้ยเราอยากได้แบบนี้จังเลยอ่ะทุกคน อือหือ อยากได้มากเลยอ่ะทุกคนซื้อให้หน่อยสิ สี่สิบบาทเองอย่างงก นี่ฮะทุกคน บรรยากาศร้านอากาศอุ่นๆเราควรจะหาร้านยามเย็นเนาะเป็นแบบน้ำเต้าหู้ร้อนๆแล้วก็มาแช่เย็นๆกินในห้องแอร์นะฮะเดี๋ยวค่อยอุ๊ยใครสนใจตำแหน่งสมัครงานบอกต่อทุกคนได้กุศลฮะ อุ้ยครกยักษ์นะฮะนี่ฮะทุกคนควรจะมารีวิวมากินมาอวดไหมฮะออกสื่อดีไหมทุกคนช่องเรานี่เป็นช่องที่แบบโฆษณาเข้าตั้งสี่สิบกว่าตัวแล้วทุกคนไม่ได้ธรรมดานะฮะอย่ามาดูถูกช่องเรานะฮะถึงแม้ช่องเราจะไม่บอกให้คนรู้จักติดตามแต่ก็ติดตามคนที่ไม่รู้จักเนี่ยฮะเพิ่มมาเรื่อยๆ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 ฮะทุกคน นี่ฮะ ร้านอาหารตามสั่งก็ใครจะสั่งอะไรได้จริงๆทุกคนเวลามาต่างจังหวัดแบบนี้นะเราขอแค่ถ่ายเก็บบรรยากาศวัดวาอารามถนนหนทางนะไม่ได้เห็นแก่กินว่าจะต้องแบบมานั่งกินข้างถนนอยู่เรื่อยๆบ่อยๆเราซื้อแกงถุงนั่งกินในโรงแรมก็มีความสุขแล้ววางแผนเอาไว้พรุ่งนี้อาจจะไปซื้อแกงใต้ตรงหน้าหอบรรหารแจ่มใสซึ่งมีอยู่เจ้าหนึ่งนะที่เคยไปกินอร่อยมากขอบอกทุกคนแล้วก็ตอนเย็นอาจจะไปหมูกระทะเห็นไหมง่ายๆจ้ะทุกคนจ๋านะฮะแล้วก็พักทำหลักสูตรอยู่ในห้องแล้วก็ถ่ายบรรยากาศเอามาฝากทุกคนท่านเนี่ยฮะชีวิตมีความสุขแล้วก็มีสอนออนไลน์สองชั่วโมงก็ทำไปประมาณอย่างเงี้ยฮะ เนี่ยฮะทุกคนไปวัดป่าเลไลเลี้ยวซ้ายได้เลยอุทยานมัจฉาวัดพระนอนวัดแคเดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปนะ เห็นไหมฮะทุกคนเดินมาก็จะเจอทอสของสุพรรณตรงนู้นจะเป็นข้าวมันไก่โกอ่ำโกอ่าทุกคนเห็นไหมไม่ไกลจากที่กินนะฮะโรงแรม Loft Residence หรือว่าวาสิถีซิตี้จะเป็นโรงแรมที่คู่ขวัญกันฮะเป็นคู่แฝดกันเลยอยู่ตรงข้ามกับเอ่อบขสเห็นหอคอยบรรหารมั้งเป็นหอนาฬิกาฮันทุกคนอย่าสับสนนะหอนาฬิกาบรรหารแจ่มใสแต่ถ้าเป็นหอคอยบรรหารแจ่มใสนั่นเป็นหอคอยสูงขึ้นไปข้างบนดูวิวนะฮะแต่หอนาฬิกาตรงนี้จำง่ายๆว่าไม่ไกลจากบขสไม่ไกลจากวาสิถีซิตี้เห็นไหมนี่ฮะธนาคารอาคารสงเคราะห์ก็อยู่ไม่ไกลทุกคน นะฮะ เห็นไหมฮะทุกคนหอนาฬิกาเนี่ยหอนาฬิกา นะฮะหันถึงบอกว่ามาสุพรรณไม่ยากฮะนั่งบขสรถตู้มาลงแล้วก็พักโรงแรมแล้วก็ตั้งหลักใครจะไปอุทยานแห่งชาติพุเตยจะไปเอ่อ ไปวัด ป่าเลไลเดิมบางนางบวชนะฮะที่มีเปรตนะฮะวัดเปรตวัดเปรตสวรรค์อุทยานนรกสวรรค์นะฮะสวยมากทุกคนต้องไปนะเดี๋ยวว่าอุทยานเอ่อ บึงฉวากก็จะอยู่เดิมบางนางบวชทุกคนฉะนั้นถึงบอกว่ามาตั้งหลักที่สุพรรณไม่ยากค่ะเป็นเมืองที่น่ารักมากทุกคนมาแล้วอบอุ่นหัวใจมากๆทุกคนแต่ทางซ้ายมืออย่างที่บอกไปวัดป่าเลไลไปดูจิตรกรรมฝาผนังแล้วก็บรรยายเกี่ยวกับเรื่องขุนช้างขุนแผนละเอียดยิบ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 ภาพสวยจุดๆเป็นร้อยๆภาพทุกคนสวยมากทุกคน นี่ฮะหอนาฬิกาแต่ว่าเราเข้ามาตอนจะก่อนจะถึงหอที่เนี่ยฮะสุพรรณเราจะเห็นป้ายเขารณรงค์เรื่องอุบัติเหตุได้ดีมากนะว่าเมาไม่ขับเอ่อระวังหลับในประมาณอย่างเงี้ยทุกคน อุ๊ยอันนี้งานอะไรอ่ะอ๋อ เผื่อใครสนใจทุกคน นี่ฮะ นี่ฮะทุกคนเห็นไหมสวนเฉลิมภัทรราชินีก็คือหอคอยบรรหารแจ่มใสนั่นเองทุกคนเขาเรียกว่าสวนเฉลิมพัฒราชินีจำง่ายๆนะสวนเฉลิมพัฒ ราชินีภัทระอะฮะ ภัทระที่แปลว่าเป็นที่รักอะฮะสวนเฉลิมพัฒ ราชินีทุกคนถ้าตรงไปก็วัดป่าเลไลแต่ก่อนจะถึงวัดป่าเลไลจะมีแยกวัดไปวัดแคคุ้มขุนแผนพรุ่งนี้เราจะต้องไปให้ได้จะตื่นแต่เช้าจะไหวไหมทุกคน วันนี้เหนื่อยเหลือเกินจะต้องพักก่อนแล้วก็โรงแรมเลิศมากห้องนอนมีอ่างจากุชชี่มีสระว่ายน้ำคืนนี้เราต้องแบบนั่ง อ๋อใช้พื้นที่ให้คุ้มเลยนะทุกคนจะต้องอัดคลิปอัดไหลพูดลง TikTok ไหมอ่า แต่ของเราช่อง YouTube นะทุกคน YouTube จะปลอดภัยมีโฆษณาเข้านะฮะ TikTok โฆษณาไม่เข้าเดี๋ยวก็ช่องบินช่องปลิวอะฮะมันปลิวง่ายฮะ TikTok อะฮะพอมันเห็นช่องเราเลิศใช่ไหมก็มีคนแกล้งรายงานช่องให้ปลิวแต่ YouTube ไม่มีทุกคน YouTube จะไม่มีแกล้งนะฮะนี่หาเลี้ยวซ้ายเข้าตลาดดีกว่า นะฮะเข้าตลาดนะฮะถ้าตรงไปก็วัดแคคุ้มขุนแผนวัดป่าเลไลนะฮะคุ้มขุนช้างบ้านขุนช้างนะเรือนขุนช้างก็ไปทางนี้ฮะทุกคนแต่เราเลี้ยวตรงนี้ก่อนทุกคนชมเมืองความอบอุ่นของสุพรรณบุรีก่อนทุกคน สุพรรณบุรีเป็นเมืองวรรณคดีศิลปินลูกทุ่งเยอะมากพุ่มพวงดวงจันทร์วัดทับกระดานทุกวันที่สิบถึงยี่สิบสาม สิบวันนะสิบห้าวันนะฮะจะมีงานพุ่มพวงดวงจันทร์ที่วัดทับกระดานอำเภอสองพี่น้องทุกคนอย่าลืมไปนะฮะจะไปเจอกันทุกปีฮะวันที่สิบสามเนี่ยจะไปกินนอนอยู่ที่วัดนะคะวัดทับกระดานนะทุกคนแล้วเจอกันนะครับที่วัดทับกระดานนะฮะเห็นไหมมีความผูกพันกับที่นี่มานานยาวนะฮะ โอ้ยทุกคน อากาศเย็นๆอุ่นๆนะฮะทุกคนจ๋าไม่ร้อนเลยสุพรรณอบอุ่นมาก เราเดินชมเมืองอยู่ทุกคนจ๋า ทุกคนข้าวซอยเจ้านี้อร่อยมากเราเคยมากินขอยืนยันจากทุกคนนี้ฮะ ข้าวซอยเชียงใหม่ในเมืองสุพรรณนะฮะทุกคน นี่ฮะ นี่ฮะมีมะขามดัดอยู่ข้างหน้าด้วยทุกคนแล้วก็เดินตรงไปก็จะมีนี่ฮะหอคอยบรรหารแจ่มใสเห็นไหมฮะยังกับอยู่นิวซีแลนด์เลยฮะทุกคน นี่เห็นไหมฮะหอคอย นี่ฮะ เราก็จะเจอวัดชัยนาวาสตรงนี้นะฮะ ซึ่งก็ไม่ไกลจากหอคอยนะฮะทุกคนแต่มันก็ทางรถลัดทะลุถึงกันหมดนะฮะ นี่ฮะมากี่ครั้งจำได้ไหมว่าวัดชัยนาวาสจะอยู่ตรงนี้ไม่ไกลจากบขสไม่ไกลจากหอนาฬิกาบรรหารแจ่มใสแล้วก็ไม่ไกลจากหอคอย บรรหารแจ่มใสอันต้องแยกให้ออกทุกคนอย่างงงนะแล้วก็ตรงนี้เป็นอนุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ทุกคน นี่ฮะ นี่ฮะทุกคนบรรยากาศนะฮะตรงแถววัดชัยนาวาส นะฮะที่มีข้าวซอยอร่อยที่สุด นะฮะ แล้วก็รูปปั้นสมเด็จพระนเรศวรมหาราชฮะทุกคน เวลาที่เรามาแบบนี้เรามักจะชอบกินแบบกะเพราไข่ดาวเนาะ มันรู้สึกเหมือนมันร้อนๆเผ็ดๆมันๆอร่อยแซ่บไง ใช่ไหมทุกคนอยากกินกะเพราไข่ดาวมากเลยตอนนี้ ว้ายมะม่วงหาวมะนาวโหทุกคน นกน้อยทุกคน ว่านนกน้อยเหมือนนกไหม